สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณนี่คือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของ รัฐบาลไทยแนวทางสิเป็นของลุงส่งเนาะค่ะที่เขาไปเต็งตรงๆเนาะสามหกแล้วก็จะบวกกับ ของน้องหนูดาดามาใหม่พ่อแม่พี่น้องให้แค่เม็ดเดียวหางเดียว รอติดตามชมไปน้ำกัน เพราะว่าเพิ่นให้ลาวพัฒนามาหางเดียวเข้าเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเลยให้รัฐบาลไทยมานำมาดามเลยเอามาลงประชันกันกับของลุงส่ง เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ท่านี้ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ ของลุงส่งพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยเข้าไปเต็มๆสามหกตรงๆแบบไม่ต้องกลับแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ลุงส่งก็ให้มาโดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงให้เนาะเพราะว่าลงของอเสรีไปคนเดียว รัฐบาลไทย เพราะว่ารัฐบาลไทยยังอีกยาวไกลเนาะพอลงไป เอฟ ซี ก็ ลืม ลืมแคปไว้แล้วก็บ่ได้เอาขึ้นมาเพิ่นว่าก็บ่ได้ซื้อเพิ่นว่าแล้วก็ลงไปอัน เลขเด่นประจำวันพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นประจำวันกับอกับอเสรีเนาะ นี่เลขเด่นประจำวัน ลงไปแล้วกับอเสรีอเสรีก็เข้าไปเต็มๆเดี๋ยวจังสิให้เบิ่งเนาะ คันผู้ใดอยากได้เลขเด่นประจำวันก็คอมเมนต์มามื้อนี้สิลงประชันให้กับหนูดาดาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของหนูดาดาให้มาเม็ดเดียวหางเดียว เพิ่นให้ลาวพัฒนามาเม็ดเดียวหางเดียวก็เข้าไปเต็มๆผู้ใดตามลาวพัฒนามื้อนี้มาตามรัฐบาลไทยของหนูดาดา กับลุงส่งเสียวมาประชันกัน เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นครั้งแรกงวดแรกของหนูดาดา ของลุงส่งเข้าไปสามหกตรงๆงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่ง เมษาเนาะ วันที่สิบหกเมษาว่าลุงส่งเสียตัวใดแล้ววันที่สิบหกมีนา สิบหกมีนาของลุงส่งเขาแต่ตัวรูดเนาะสามเขาแต่ตัววิ่งเนาะค่ะสามเม็ดเดียว จับคู่ให้บ่ถึงเนาะให้สามหนึ่งออกสามสอง รัฐบาลไทยออกหก ห้าหกสามบน ล่างออกสามสอง เฉียดมาก แล้วก็วันที่หนึ่งมีนาก็เข้าไปแต่ตัววิ่งเนาะ แปด แปด ถือว่ายังบ่หลุดยังไม่เห็นแล้ววันที่สิบหก วันที่สิบหกอันเดือนสามเนาะโอ้เดือนสองเนาะสิบหกเดือนสองเป็นเดือนกุมภาบ่ฮึมกรากุมภาเนาะเข้าไปแต่ตัวรูดหาเป็นอย่างคือไอ้เบื้องไกลแถมาดามตีของเดินลุงส่งตัววิ่งตัวรูดเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแล้ววันที่หนึ่งเดือนสองก็เข้าไปที่เจ็ดแล้ววันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเข้าไปที่เก้าเจ็ดตัวเน้นตัวเจาะแล้วกะวันที่สองเข้าไปสองงวดติดเด้อนี่ปีนี้เด้อค่ะเด้อปีนี้เด้อวันที่สองเดือนหนึ่งเข้าไปเก้าศูนย์วันที่สิบเจ็ดเข้าไปเก้าเจ็ดแล้วก็มาเข้าอีกแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยเข้ายากอยู่ถือว่าเดินดีของลุงส่งมื้อนี้ผู้ใดสิตามของลุงส่งเตรียมตัวถ้าจับตามองจับตามองเอาว่าแล้วให้เบิ่งของลุงส่งไปก่อนก่อนสิให้เบิ่งของน้องดาดาเนาะของหนูดาดาสาวน้อยคนสวยก็บ่น้อยแล้วล่ะค่ะวัยสิกลางคนแล้วเนาะอ่ะของลุงส่งมาเตรียมตัวแคปหน้าจอของลุงส่งรัฐบาลไทยสำหรับ เอฟ ซี ที่โอนตังมาให้ลุงส่งงานบวชส่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ส่งเอ่อแคปหน้าจอทุกอย่างที่โอนมาแล้วก็ส่งให้เรียบร้อยเนาะก็จะมีของของอันพลบุรีเนาะค่ะเนาะโอ้อันนนทบุรีบ่พลบุรีเนาะเมียงลิงแหมสามร้อยบาทของคุณนั่นนสโชตินาโชโชโชตินาหนึ่งร้อยบาทของอปอยเป็ดสองร้อยบาทแมวน้อยนำโชคสามร้อยบาทแล้วน้องสำลีอีกหนึ่งร้อยบาทเจตาพารวยหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ของคุณแม่จากอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะอุตรดิตถ์ห้าร้อยบาทโอนให้เรียบร้อยแล้วถึงมือเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อแจ้งรายการให้ลุงส่งฟังหมดแล้วเนาะแล้วก็แคปหน้าจอทุกท่านทุกคนที่โอนตังเข้ามามีสลิปเรียบร้อยโอนให้แล้วเนาะอ่ะขอบบุญขอบคุณโมทนาสาธุไปนำกันผ่านไปแล้วมื้อวานนี้ของเพิ่นบวชไปแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่หกส่งให้มื้อวานนี้เนาะเพราะว่ารวบรวมทั้งหมดให้แล้วแล้วก็ของดารามาดามก็ซอยเพิ่นไปนิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องอนุโมทนาสาธุบุญบวชนำเพิ่นยกมือเอาพ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้แม่นผู้ใดบ่ได้ให้ก็เฮามีใจจิตศรัทธาเฮาก็ยกมือนำเพิ่นบุญบวชคือบุญครั้งที่ยิ่งใหญ่เนาะตอบบุญตอบคุณแทนพ่อแม่ ถือว่าบุญบวชนี่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกเราทุกก่อทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่ที่มีลูกมีกำเนิดลูกออกมาก็อยากเห็นผ้าเหลืองของลูกเนาะเฮาก็เกาะชายผ้าเหลืองของเพิ่นไปนำเพื่อจะมีบุญวาสนาโชคชะตาเฮาก็จะได้ดีขึ้นเนาะอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณสุคนอนุโมทนาสาธุสู่ผู้สุคนให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเฮามาเบิ่งตัวเลขนำของลุงทรงบาทนี่ลุงทรงให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกรูดเราโอ้รูด <laughs> วิ่งรัฐบาลไทยสี่กับหนึ่งสองตัวหกหางสี่สองสี่แปดสี่เก้าหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดสามตัวสามหางหกสี่แปดหนึ่งสี่เก้าหกหนึ่งแปดสองตัวเน้นสามสามหางลิ้นกำลังสีพันกันยิงแล้วพ่อแม่พี่น้องสองตัวเน้นสามหางเน้นไปที่สี่แปดสี่เก้าหนึ่งแปดสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งนะกราบขอบคุณขอบคุณลุงทรงที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก่อนสิไปเบิ่งของหนูน้อยดาดาเฮามาเบิ่งว่าของผู้ใดเข้าแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรัฐบาลไทยของอเสรีลงคลิปให้แล้วนะให้แค่สี่หางลงคลิปให้แล้วเรียบร้อยเข้าไปเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแล้วก็ของปู่ศูนย์เจ็ดของปู่ศูนย์เจ็ดเข้าไปเต็มเต็มแต่ว่าเพิ่นตัดทิมได้นี่เพิ่นตัดทิมพ่อแม่พี่น้องตัดตัวใดออกตัวนั้นปู่อย่าตัดเด้อวันนี้เด้อให้น้อยๆแขนๆโลดบ่ต้องตัด <laughs> ให้แต่อันให้ให้แล้วอย่าตัดมันเสียใจเนาะให้แล้วตัดเสียใจได้ปู่สิบลงประชันกันให้อยู่ปู่ศูนย์เจ็ดกับปู่เก้าหนึ่งหกเพิ่นให้มาแล้วของปู่เก้าหนึ่งหกก็เข้าไปแปดเจ็ดตรงๆแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะให้มาหลายคือกันเก้าหางเก้าหางอย่าให้มาหลายหลายปู่เพิ่นงงเนาะเอ้าแต่ว่าของปู่ศูนย์เจ็ดเพิ่นตัดออกอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไปออกตัวตัดนี่ติเนาะไปออกตัวตัด แล้วก็เลขเด่นประจำวันอยากได้ว่าพ่อแม่พี่น้องเลขเด่นประจำวัน เข้าไปแล้วเด้ เข้าไปเต็มเต็มลงให้แล้วประชันกับเลขล็อกจิก โอ้ล็อกจิกกับว่าท่านได้ลงล็อกจิกกับท่านได้ลง เข้าไปเต็มเต็มเด้ เด่นประจำวันสามตัวต้องมาหนึ่งตัวให้เห็นมาดามเลยว่าเอาชุดนี้มาจับวินมาจับวินใส่กัน ที่ไหนได้มาน้ำกันมัดแตกสามตัวนี่พ่อแม่พี่น้องเอาบ่เอาบ่ เอาบ่คันเอาสิลงให้ คันเอาสิลงให้เพราะว่าล็อกจิกผ้ารวยของเพิ่นเข้าไปตัวนี้อยู่ ของเพิ่นได้อยู่เนาะค่ะเนาะ สูตรตัดของเพิ่นเพิ่นบ่เอามาหมด แต่ว่าเพิ่นได้ เพิ่นจับหมดสู่หางเพิ่นเลยได้ อ่ะผู้ใดชอบของไผคอมเมนต์เข้ามารัฐบาลไทยเดี๋ยวจะลงให้เนาะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เอามาเบิ่งของน้องดาดาบัดนี้ หนูน้อยดาดา หนูน้อยดาดารัฐบาลไทยเป็นจังใด เป็นจังใดของเพิ่น เอาเบิ่งของลุงทรงไปแล้วเดี๋ยวสิให้เทียบกันกับของลุงทรง เบิ่งของหนูน้อยดาดาก่อนแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง หนูน้อยดาดาให้มารัฐบาลไทย ขึ้นเวทีครั้งแรกงวดแรก สิเข้าสิปังสิผ่านบ่ เห็นเพิ่นเขียนมาสี่ตัวแบบนี้มาดามคิดว่าต้องเป็นเลขเพิ่นวิ่นใส่กันก็เลยเอามาให้พี่น้องหมด จับคู่เข้าไปตัววิ่งตัวรูดหนึ่งกับสองจับคู่สามตัวสามหาง ศูนย์สองสามหนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสองตัวเม็ดเดียวหางเดียวแข็งแข็งไปกลับให้แล้วเรียบร้อยหนึ่งสองสองหนึ่งโอ้ยคือบ่งามแท้ขันแม่นมาดามแหม เลขหนึ่งสองสองหนึ่งนี่โอ้ยบ่มักเด้อบ่มักบ่มัก สำหรับมาดามได้นี่แม่นแล้วเจ้าเฉพาะเจ้าบ่ได้ไปนำหมู่ <laughs> แต่ว่าในสูตรมาดามก็มีเด้มาดามบ่จับคู่ ในสูตรของมาดามก็มี แต่มาดามไม่ได้จับคู่ นี่ของมาดาม เลขเด่นมีเท่านี้ ว่าสิบันลงให้อยู่นี่เลขเด่น ของมาดามใดท่อน งวดนี่ ก็สิว่ามีหนึ่งมีสองอยู่แต่ว่าบ่มักไงพ่อแม่พี่น้อง สิมาของนั้นคนสวยดาดาซะบ่ล่ะฮึอ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดจะตามหนูดาดาพารวย รัฐบาลไทยบัดนี้ให้มาดามที่ให้มาประชันกันกับ ลุงทรงเด้เตรียมตัวแคปหน้าจอ นี่จะเป็นของหนูดาดา เม็ดเดียวหางเดียวแข็งแข็งสามตัวเน้นสุดๆคือศูนย์ หนึ่งสอง สองตัวไปกลับให้แล้วเรียบร้อยหางเดียวแข็งแข็ง จัดไปพ่อแม่พี่น้อง แล้วของลุงส่งมาหกหางผู้ใดสิไปผู้ใดสิอยู่รัฐบาลไทย แต่ที่แน่ๆคือตรงกันที่หนึ่ง ตรงกันที่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอได้ได้กกราบขอบคุณขอบคุณหนูดาดา แล้วก็ลุงส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเหมือนกันที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ